นี่ทามบารีไลไอ้ทามบารีโสดอ,สดอะ,ะอรีป่ะเมนจักรเเซนโสดร้อยเนาะร้อยเปอร์เซนต์บุ๊มีคนล้มม้ออยู่เกิดใจเมนสบายดีเลสยสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิร์ดสุขสุขพจน์เนาะเราจะเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ต่างประเทศน้ำเด้อ มินิก็มาผูพ่อกับซ่องเบาเอ็นสตูดิโอเลยเนาะซึ่งมือนี้บาเอ็นก็ได้อยู่ที่บ้านหัวยางเมืองจุดทอนแขวงสวัสดิเขตเนาะมาหาสาวโสดอมืมอนี้พี่น้องเห็นเอฟซีใ<ส>ลายๆคนเนาะอยากให้เบาเอ็นมาหาสาวโสดเนาะมือนี้ก็ได้มาหาเนาะสบายดีน้องล่ละสบายดีสื่อจังไรเนาะสื่อล่ะล่าสื่อล่าอายุจักปีชิมฮานชิมฮานในครอบครัวของเจ้ามีจักคนสามสามคน อายเอาน้องเม่นเบิดท oh, um ั้งเบิดนี่เลยคันทั้งเบิดพ่อแม่์ก็หาหาคนอะไรเพิ่นไปทำไมเบิดแบบนี้คือบ่เห็นไปนาไปนาโอ้ดูเนาะน้องประคองเฮียนบ่ออกแล้วหก็ออกได้เดือนหนึ่งเพียดอยู่โมอดไรมสี่เป็นยังคือมีเงิน่มีเงิน นั่นไปทให้เบสอย่างบูมีเงิน <c oughs> บูมีผูวหาให้แล้เหตุผลนั่งกินห้องเย็ยนเหตุผลหลักๆกกับบูมีเงินบูมีเงินพ่อแม่บม่ได้พ่อแม่บ่มีเงินสูงแล้ว่าไปห้องหับห้องเย็นนี่นเ,นเก็บค่ารถอะเรื่อเมั้งครับขารถเดือนละเซนหาเดือนละเซนหาปลาถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณสองร้อยกว่าบ,บาทเนาะ สองร้อยสามร้อยเนี่ประมาณนี้นะคือตอนนี้ออกโรงเรียนเป็นทีมเรียบร้อยแล้วเมีนออกเดือนหนึ่งแล้วออกเดือนหนึ่งออกเดือนหนึ่งคือว่าไปไทยบอก <c oughs> ไ,ไ,ไปได้ชาชามจีมือมาไปไทยเหามจีมือกลับมาเมีน <c oughs> ตั้งเป้าหมายเพื่อไปไทยตั้งเป้าหมายพื่อจะไปหาเงินซื้อลดมันก็ได้ละใช่ <c oughs> ไปตามชิ้นมือเลยกลับมาแม่พอเงินบ่บ่ไร <laughs> เสียขันดถชับเสียขันรถเคยไปไทยจากเทื่อแล้วเทือเดียวบ้านคนเจริญบ่เจริญกับบ้านทำลายหมดคือนจีลายเนาะแม่ต็มทางให้สภาไปไปนำเอาเป็นมาเอาไปบ่แม่ไป <laughs> ไปเลยได้เห็นงานเยอะนะ ร้านอาหารได้เห็ดซองมือกลับมาท่นไห่เป็นวันบ่เป็นอาหารเมนวันละขั้นเขาแรกๆท่าห้เป็นวันขั้นเห็ดไปหึงๆแล้วเขาก็ให้เป็นวิกแต่เห็ดได้ซองมือก็วมาเป็นกระจายบ่เงินเดือนจ่่ยจ่เป็นงานอะไรมีคนไทยมีคนลาวมีคนกัมพูชาแล้วก็ลาวไทย อะไรมาอยู you? You well, like ่บ่ได้บอ๊ะเขียนทอดบ้านเขียทอดบ้านแล้วคือออกไปไทยกันเนาะเขียนทอนบ้านไปไทยแต่สาบมือเมนแล้วกลับมาเบิดลขึ้นทั้งไดไปไทยเบิดแต่ Nam k า r u d Karud ทั้งไดไปไทยไหม Karud ตกประมาณ พันพันแปดประมาณนี้มาท้องสามพันเนาะพใครว่าก็ได้คั่นชื่อกินหันกินนี่ก็ไม่ไล้แต่บาริกินไงเดี๋ยวเป็นยังเขาไปอยู่มาสิ้นเดือนคือมาไวแยไหนนังอยู่บ่ได้ <c oughs> อยู่บ่ได้แม่บ้าน <c oughs> มันอยากมาแล้วมันจะเป็นอะไรตัดสินใจใบูดวิดมาก <c oughs> <c oughs> ดองๆกินข้าวกับเสพนอนกับบารับ คิดนอนบ้านเนาะคินนอนแม่คินนอนพ่อพ็ได้กลมาเลยดีใจบ่บ่เนี่ดีใจบ่คิดจะไปอีกบ่เลยก็บ่กลับไปเฮียนอยู่บ่บ่นี่ะบ่เป็นต้นก็บ่กลับไปเฮียนเฮียนไปกะมันบ่ได้จบสูงกะออกคือเก่าบ่มีเงินส่งถึงให้จบแบบคือเข่า เราเคยตั้งเป้าหมายไว้ว่าตอนเรียนนันจะเป็นมั้ยช่างบ่เคยตั้งเป้าหมายไว้เลยบ่เรียนไปซื่อนี่มันเคยคิดก่อนว่าโอ้เรียนจบมาจะเป็นนั่นนะเจ้าคนนายคนก็บบัตรคิดบ่างคิดกัคิดไปซั่นแหละเนาะดนี้เปล่าก็คิดก็ได้แต่คิดบ่หรือว่าบ่คิดเลยคิดก็ได้แต่คิดมันคือสิบ่เป็นความจริงกันเลยแบบธรรมดา บางทีคนเฮากะต่างกันได้เนาะบางทีเฮนกะมีความคิดเนาะบางทีคนเฮนกับบุญมีความคิดเฮียไม่สื่อว,ว่าเฮียตามอุดมการณ์กะบะเฮียดีค่ะเป็นกิดบอจั <c oughs> องน้องมีแฟนแล้วบอบอยังบ่มีมียังบ่มีแฟนนะพี่น้องเอ้ยเอฟซีเอ้ยข้าวโสดได้ังแล้วก็คิดยักมีแฟนหรือบอ <c oughs> <c oughs> คิดหรือบ่ยังถ้ามีคนมาจีบเปิดใจบ่๊ะพอมป่วใจหรือบ่๊ะการลมการลมได้เนาะสำหรับน้องนี่นล,นลม,มเลาลบาลาวหรือบาไทยเนาะได้เบิร์ดข,ขีดได้เบิร์ดล,ล,ลาวไทยพลังลาวไทยพลังลมได้เนาะถ้าพลังนี่บ่เข้าใจกันนะเนาะแปลเอาถ้า <laughs> คนไทยกับคนลาวจะหันได้เนาะพี่น้องถ้าพลังนี่บ่เะให้เป็นยังงอมนะเนาะ ภาษากันั่วพร้อมเปิดใจเนาะแม่นสมมุติว่ามีคนเข้ามาลนี่เนอะครับเปิดใจเนาะโดยแล้วก็จํากัดอายุบ่บ่บ่จํากัดลมได้ถ้าลได้ถ้า FC บ่าวเอนเพิ่นถามมาว่าอายุ60เนาะถ้ามีผู้สาวน้อย ลมฉับได้บอ่อลมได้เบิดก็มีแต่ลมกันกันเบิงเนาะถ้าเข้าใจก็ลมกันไปได้เนาะคนเอามาขึ้นอีกความเข้าใจอะไรเนาะคนณว่า,า,ากันอายุกาจีะหันเป็นเพียงตัวเลขเนาะตัวน,นี้ก็ได้มีเอฟซีเนาะผนอกได้ซาบลาวผลนนะเราเอ็นฮาซาอสดนี่เนาะบลเอ็นก็ไดิ่พอซา,สาโสดน,นี่ได้ไม่ดี้รงเลยซาโสด15ปีเนาะ <c oughs> ยังน้อยอยู่เนาะยัยงน้อยอยู่ ในคิดในแรกอย่าเปิดใจอือบอมาจ้กในพ่อแม่ของน้งองฮะอายุเท่าไรกันเดี๋ยวนี้แม่อายุสี่สิบสองส่วนพ่ออายุห้าสิบสิบ <40, S 2> เนาะในน้องเป็นลูกสาวหลาบ่าแม่ลูกสาวหลาลูกสาวหลาในมุูลลายหร้อเปลหรือม,มูลขอนนเาะบ่มีมูลมีมูลเนาะ แต่กเห็นหน้าเห็นหน้านในปีจะกชอบนี่นี่ละหาหกสิบหาหกสิบพอดิบกินมะพอครัวพอใหญ่ไปเลยเนาะทางล่างมันก็จะเป็นเืีอนของพผนเนาะล่างเนื้อนอยยังมาแล้วซนามาเอ็นกับอากททานยังต่อเนาะมาทานนอกผลนอกเฮ็นนอกผนมาแต่ไทยเนาะที่มีข่าวไปไทยสามมือ เราอย่างมาถามเบิ้งตนเฮียนไปไทยอ,อกอองเฮียนไปไทยเนาะแล่ก็รบมาคือเก่าแล้วก็ลบมา,า,บมาป้าหมาย่าจีไปหางเงินเนาะคน,ออคนเับคนเฮียนไปกับเงินงทลรดกับแห้งก็เลยตัดสินใจออกเฮียนไปหางเงินอยู่ไทยเมนะัหนหาเงินซื้อรถแต่บ่ได้รถแต่มาหาเงินซื้อรถเนาะแต่ก็บ่ได้รถเนาะไปซาเม,มือได้เงินมาจากร่อไปซาเมืองได้เงินมากเหตุงานสองมือ <laughs> ได้เงินมาหกร้อยได้เงินมาหกร้อยเนาะบ่พอค่ารถซ้ทรภูมิใจบ่ได้เงินมาหกร้อยเนาะไปชามือบ่ภูมิใจเลยพร้อมเปิดใจเนาะพร้อมไทยเบาลาวได้เบิด์ตเบาต่างประเทศก็ได้เนาะได้แต่็มหูจะเริ่มเข้าใจเนาะตอนนี้กันแล้วตาแดเอาแล้วพลอยพี่น้องมาฮันนี่กับบพยังลายเนาะ บอลเอ็นกายฝากพ่อแม่พี hey, oh ่น้องครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจของบอลเอ็นอีกติดต่อไปในเนิ่นถ้านี่บอลเอ็นกายขอโตลำลาไปจับตะกรอนสบายดีน้องแหละสบายดีสดีพ่่อแมพี่น้องเอฟซีไปก่อนเนาะคิดมาดจังพอกันใหม่